แผนการตลาดดีอย่างไรนะฮะสิ่งที่คุณคมสันจะได้มาบอกเล่าเรื่องราวนั้น ใช้เวลาไม่นานนะฮะแต่เป็นโอกาสที่จะพลิกผันชีวิตนะครับ ขอเชิญพบกับคมสันชูจงกิจครับ
เขาบอกว่านะครับ รวยอย่างงงๆดีกว่าจนอย่างมีสตินะครับผมคมสันชูชมกลิ่นครับ เชื่อไหมครับว่าสำหรับตัวผมแล้วเนี่ยคำว่าธุรกิจเครือข่ายนะครับ มันเข้าหูผมเมื่อประมาณปีหนึ่งที่แล้วนะครับ มีคนคนหนึ่งนะครับก็มาแนะนำเปิดโอกาสนะครับว่ามาทำธุรกิจเครือข่ายนะครับเป็นธุรกิจน้ำมันรำข้าวก็เลยตอนนั้นคิดว่าถ้าเป็นคำว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ย คงจะไม่เอาแล้วล่ะเพราะว่าปกติแล้วธุรกิจเครือข่ายที่ผ่านมานะครับมันก็ทำให้ผมมีความรู้สึกว่ากูต้องไปขายของอีกละ กูต้องไปง้อคนอีกละ นะครับ ถึงก็เลยมีความรู้สึกว่า ไม่น่าสนใจเพราะตอนนั้นผมก็เปิดบริษัทส่วนตัวอยู่นะครับก็คือเปิดบริษัทขายสินค้าให้กับหน่วยงานราชการนะครับก็คือไม่ชอบงานขายอยู่แล้วล่ะชอบงานที่เป็นโปรเจกต์ก็ถือกระดาษไปขายนะครับ แต่มีความรู้สึกว่าถ้าเป็นธุรกิจเครือข่ายเราไม่เอาแน่นอนนะครับหลายๆคนก็คิดว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับแต่ด้วยความที่ว่าคนที่มาแนะนำเนี่ยเป็นน้องชายเราเองนะครับผมก็เลยสมัครไว้ด้วยความเกรงใจเงิน300 บาทนะครับพร้อมด้วยน้ำมันรำข้าว1ขวดนะครับตั้งไว้เฉยๆแต่เชื่อไหมครับว่าเวลาผ่านไป7 เดือนนะครับ น้องชายผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่นครศรีธรรมราชพร้อมด้วยรายได้นะครับมาโชว์กับเรา 82,000 บาทนะครับก็ขอเสียงปรบมือนะครับถ้าไม่มีวันนั้นก็ไม่มีวันนี้จริงๆนะครับน้องชายผมนะครับคุณรักพลชูชมกลิ่นครับ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าธุรกิจเครือข่ายที่เหมือนธุรกิจตัวเดิมเนี่ยทำไมน้องชายผมทำได้นะครับน้องชายผมจบช่างยนต์นะครับทำงานบริษัทประกันภัยนะครับไม่ใช่บุคลิกและไม่ใช่ทางเลยนะครับแต่ด้วยเวลาแค่7 เดือนมีรายได้เกือบ 100,000 บาทผมเลยเอะใจนิดๆนะครับก็เลยสงสัยก็มีโอกาสได้เดินทางไปเข้างานแคมป์ที่จังหวัดระยองนะครับเพื่ออยากรู้ว่าเอ็มสตาร์มันคืออะไรนะครับเชื่อไหมครับว่าผมไปนะครับจากนี่2 วัน 1 คืนนะครับก็เลยให้รู้ว่าชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเราปิดกับคำว่าธุรกิจเครือข่าย ปิดหูปิดตานะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะมันยังมีเครื่องมือนะครับที่ชื่อว่าเอ็มสตาร์นี่แหละที่สามารถทำได้นะครับผมไปนะครับไปดูที่จังหวัดระยองเนี่ยรู้เลยว่าธุรกิจเอ็มสตาร์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากความเป็นธรรมชาติของคนเท่านั้นเองนะครับวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาแปรงฟันวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาอาบน้ำก็ทำเป็นธุรกิจได้แล้ว ผมก็เลยมีความสนใจมากนะครับหลังจากนั้นผมก็กลับมา เรียนรู้นะครับแล้วก็ลงมือทำใช้เวลาแค่14 วันมีรายได้ถึง 17,000 บาทครับ เห็นไหมครับจากการที่ไม่ได้หิ้วของไปขายใครแม้สักคนเดียวหนึ่งเลยนะครับหลังจากนั้นก็ทำมาเรื่อยๆนะครับปัจจุบันก็มีรายได้เกือบ 60,000 บาทจาก M-Star นะครับหลังจากนี้ไปนะครับผมเชื่อนะครับเพื่อนๆนะครับได้ฟังข้อมูลนะครับเป็นข้อเท็จจริงนะครับ วิเคราะห์ด้วยเหตุและผลนะครับว่าวันนี้ชีวิตของเราจริงๆแล้วเราอาจจะฝืนการกระทำอยู่แต่เราอาจจะไม่ได้ฝืนผลลัพธ์เหมือนผมไงครับนะครับเรามาดูนะครับวันนี้นะครับคำว่าธุรกิจ M-Star นะครับผมจะใช้เวลาประมาณ20 นาทีนะครับวันนี้เป็นกลุ่มของเรานะครับเป็นการรวมกลุ่มระหว่าง Together Group กับ Together Plus นะครับผมก็เลยกลับมาทบทวนตัวเองเลยนะครับว่าหลังจากเข้างานแคมป์ว่าชีวิตจริงๆเราต้องการอะไรนะครับผมก็ทบทวนกับตัวเองเหมือนกันนะครับว่าเปิดบริษัทมาเนี่ยจะมีกำไรสัก 100,000 บาทต่อเดือนต้องใช้เงินลงทุนประมาณ2 ล้านบาท2 ล้านบาทนี่มันมาจากไหนมันมาจากการกู้เงินนะครับถ้าวันหนึ่งเราขายได้สัก2 ล้านบาทเราจะมีรายได้ประมาณ 100,000 บาทแต่ถ้าเราขายได้1 ล้านบาทราย กำไรเราก็จะเหลือแค่ 50,000 บาทแต่ถ้าเราอยากมีกำไรเดือนละ 200,000 บาทเราจะต้องใช้เงินถึง4 ล้านบาทแล้วมันจะจบตรงไหนนะครับก็เลยทบทวนว่าในชีวิตของผมเนี่ยผมก็มีความฝันว่าอยากจะมีความมั่นคงและก็อยากจะเกษียณก่อนอายุใช่ไหมครับผมก็เลยมาคิดว่าถ้าวันนี้เรามีความฝันมีบ้านมีรถและมีอิสรภาพเราต้องทำยังไงนะครับก็เคยคิดเล่นๆเหมือนกันนะครับว่าถ้าวันหนึ่งนะครับเราจะเก็บเงินสักเดือนละ 5,000 บาทนะครับในนี้มีใครเก็บเงินได้เดือนละ 5,000 บาทไหมครับมีไหมครับ มีนะครับ ใครเก็บไม่ได้ครับ และที่ไม่ยกนะครับ อย่ามายุ่งกับครูใช่ไหมครับ <laughs> นะครับผมก็เคยคิดว่าถ้ามีหนึ่งชีวิตเนี่ยมี6 ล้านก็น่าจะพอแล้วล่ะ2 ล้านบาทอาจจะซื้อรถ2 ล้านบาทอาจจะซื้อบ้าน2 ล้านบาทอาจจะเป็นเงินสำรองชีวิตนะครับแต่เชื่อไหมครับว่าถ้าเก็บเดือนละ 5,000 บาทอ่ะกี่ปีถึงจะได้ มีใครตอบถูกไหมครับ ไม่มีนะครับ100 ปีนะครับถึงจะได้6 ล้านบาทถ้าตอนนี้ผมอายุ35นะครับถ้าบวกไป100 ปีมันก็คือ135เราจะอยู่กันไหมครับ ไม่อยู่แล้วใช่ไหมครับฉะนั้นโอกาสที่เก็บเงินได้6 ล้านเนี่ยผมว่าเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับก็เลยมาคิดว่าอยากมีรถแบบนี้ นะครับ แต่ที่ได้มาแบบนี้ สุดยอดเลยครับ อยากจะได้บ้านแบบนี้นะครับแล้วก็ได้บ้านแบบนี้อันนี้ยังดีหน่อยหนึ่งใช่ไหมครับนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเมื่อ เรารู้จักว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ย จากหนังสือเนี่ยครับพ่อรวยสอนลูกตอนเงินสี่ด้านเนี่ย ไม่เคยอ่านมาก่อนแต่หลังจากทำธุรกิจ M-Star ก็แค่เข้าไปศึกษาว่างานในโลกนี้ ทั้งหมดเลยของงานเนี่ยมันมีแค่4ประเภทแบ่งเป็น2ด้านเห็นไหมครับ ตัว E ก็คือลูกจ้างลูกจ้างเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็คือเรียนมาจบแล้วก็ทำงานนะครับอีกอันหนึ่งก็คือ เป็นนักธุรกิจขนาดเล็กก็เหมือนกับตัวผมนี่นะครับก็คือยังต้องเอาตัวเอง เป็นสาเหตุของรายได้อยู่ดีวันที่เราหยุดนะครับร้านเราก็หยุดรายได้เราก็ไม่มีใช่ไหมครับถ้าเป็นลูกจ้างก็เหมือนกันนะครับลองไหมครับว่าลางานดูสักเดือนไหม ว่าเขาจะจ่ายเงินหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ เชื่อไหมครับว่าคนฝั่งนี้มีถึง 95% ไม่น่าเกลียดใช่ไหมครับที่พวกเราจะมาอยู่ฝั่งมาก แต่มันน่าเกลียดใช่ไหมครับที่เรา ไม่รวยสักทีใช่ไหมครับแต่พอได้มาดูในฝั่งขวานะครับตัว B ก็คือ Business Owner คือเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่เจ้าของธุรกิจที่ใช้ระบบในการทำงานใช่ไหมครับยกตัวอย่างนะครับอย่างค่ายมือถือสักค่ายหนึ่งนะครับลงทุนครั้งแรกประมาณ 100,000 ล้านบาทแต่ถ้าทำ เสร็จแล้วเนี่ยมีสมาชิกนะฮะมีผู้ใช้บริการถึง30 ล้านคนอย่างเงี้ยลองจินตนาการเล่นๆดูนะครับว่า30 ล้านคนแค่ยกหูพร้อมกันคนละ1 นาทีนะนาทีละ1 บาทอ่ะ มันคือเท่าไหร่ ใช่ไหมครับเจ้าของไม่ได้มาเก็บเงินอยู่จริงไหมครับเจ้าของอาจจะไปอยู่ที่ดูไบก็ได้ไม่ได้พาดพิงนะครับ <laughs> นะครับตรงนี้เห็นไหมครับ ส่วนนี้เขาเรียกว่าใช้เงินทำงานที่เป็นระบบไปลงทุนแล้วก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์อีกอันหนึ่งเขาเรียกว่านักลงทุนอันนี้ก็เช่นกันนะครับนักลงทุนก็คือสร้างอพาร์ตเมนต์หรือสร้างโรงแรมทวินโลตัสเนี่ยใช้เงินสัก100 ล้านบาทเนี่ยสร้างแค่2 ปีพอหลังจากนั้นเป็นไงครับก็เก็บค่าห้องใช่ไหมครับ เหมือนกันเลยเห็นไหมครับแต่ทั้งสองอย่างนี้ครับ B กับ I เนี่ยล้วนแต่ใช้เงินเท่านั้นนะครับมีใครทำได้ไหมครับในห้องนี้ ไม่มีนะครับผมก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่หนังสือเล่มนี้นะครับเขาบอกไว้อย่างชัดเจนว่ามีธุรกิจตัวหนึ่งนะครับที่สามารถย้ายฝั่งนะครับฝั่ง 95% ไปอยู่ฝั่ง 5% ที่เป็นคนรวยเนี่ยก็คือธุรกิจเครือข่ายอย่างชัดเจนเลยนะครับธุรกิจเครือข่ายเนี่ยใช้เงินลงทุนต่ำแต่ผลลัพธ์เป็น infinity ผลลัพธ์เนี่ยไม่สามารถคาดคะเนได้ว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับตรงนี้ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ ธุรกิจเครือข่ายที่ผ่านมาเนี่ยทำไมมันทำยากจัง ใช่ไหมครับถ้าเป็นแบบนี้ถ้าหนังสือเล่มนี้บอกว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะทำไมเราข้ามไปอยู่ฝั่งขวาไม่ได้สักทีนึงใช่ไหมครับก็เลยมีความรู้สึกว่ามันคงจะยากนะครับแต่เรามาดูนะครับว่าคอนเซปต์ของธุรกิจเครือข่ายอ่ะวันหนึ่งนะครับลองดูว่าวันหนึ่งที่เราเป็นสาเหตุของรายได้ในส่วนของ 95% เนี่ย เราแข็งแรงนะครับเรามีความมั่นคงนะครับชีวิตครอบครัวคนที่เราดูแลก็จะมั่นคงตามเราเห็นไหมครับแต่สักวันหนึ่งนะครับวันที่เราล้มลงหรือวันที่เราไม่พร้อมนะครับคนรอบข้างเราก็จะเดือดร้อนตามไปด้วยนะครับแต่วันนี้นะครับคอนเซ็ปต์ของธุรกิจเครือข่ายในขณะที่เรามีแรงอยู่นี่แหละครับเราก็ทำเครือข่ายคู่ไปด้วยเห็นไหมครับ เมื่อเราสร้างสำเร็จแล้วเนี่ยเครือข่ายก็จะทำงานแทนเราเห็นไหมครับ เข้าใจไหมครับ นิ่งกันหมดเลยผมคิดว่าผมเข้าใจอยู่คนเดียวนะครับ <laughs> นะครับอย่างนี้ครับเรามาดูนะครับ concept นะครับของสินค้าหนึ่งตัวนะครับเราไม่เคยรู้มาก่อนนะครับเมื่อก่อนผมก็ไม่เคยรู้เพราะว่าตัวผมไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายเขาบอกสินค้าเนี่ย100 บาทเนี่ย1ชิ้นก็ 40% ก็คือ40 บาทเนี่ยโรงงานเอาไปบวกกับกำไรด้วยนะครับอีก60 บาทอยู่ที่ไหนรู้ไหมครับ อ้ำพัชราภาเคนธีรเดชเห็นไหมครับ โลตัสคาฟูเซเว่นเราจ่ายเงินเท่าไหร่ครับ100 บาทเราได้อะไรกลับมาครับ แถมถุงด้วยใช่ไหมครับเห็นไหมครับใน M-Star ก็เหมือนกันนะครับ M-Star ก็เหมือนกัน 40% เนี่ยบริษัท M-Star เอาไปนะครับอีก 60% ก็จะไม่มีพ่อค้าคนกลางไม่มีการโฆษณาเกิดขึ้น จ่ายคืนให้กับนักธุรกิจคือหุ้นส่วนบริษัทเหมือนพวกเรานี่แหละครับนะครับ แต่พอพูดว่าธุรกิจเครือข่ายก็เหมือนที่ผมพูดตะกี้นะครับว่ามันทำยาก ผมก็เชื่อว่าทำยากถ้าเป็นธุรกิจเครือข่ายแบบเดิมๆนะครับชวนคนมาเหนื่อยฟรีนะครับเคยมีแบบนี้เห็นไหมครับมีใครเคยทำเครือข่ายอื่นไหมครับ มีนะครับโหสุดยอดนะครับเขาบอกว่า stair step ผมก็ไม่เคยไต่บันไดสักทีนะครับเขาบอกคนมาใหม่เอาไป 3% ขึ้นมานิดนึงเป็น 6% 9% 12% 21% แบบนี้ไหมครับ คนข้างล่างที่เราชวนมานะครับจะได้น้อยเราก็ไต่ขึ้นไปข้างบนฉะนั้นคนข้างล่างเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้นะครับชวนมาเขาก็หลุดชวนมาเขาก็หลุดเขาเรียกว่าเก็บคนไม่อยู่นะครับชวนมาแล้วทำไม่ได้ก็หลุดชวนมาทำไม่ได้ก็หลุดตัวเราก็ขึ้นไม่ได้สักทีหนึ่งเห็นไหมครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าชวนมาขายของชวนมาขายของในที่นี้หมายถึงว่าเป็นการรักษายอดกลุ่มนะครับสมมุติตัวอย่างนะครับถ้ามียอดธุรกิจหรือเป็นที่คะแนนนะครับ 100,000 คะแนนจะจ่ายเรา 10% นะครับถ้า 200,000 คะแนนก็จะจ่ายให้เราที่ 20% นะครับและถ้าปลายปลายเดือนนะครับถ้าเราขายได้แค่ 170,000 คะแนนนะครับ ได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ 10% นะครับก็คือ 17,000 บาทแต่เห็นไหมครับว่าถ้าขยับไปอีกแค่ 30,000 คะแนนเราจะได้ถึง 40,000 บาท ทีนี้เราจะทำไงครับ ท้ายๆปลายเดือนก็เกิดปรากฏการณ์การขายสุดชีวิตเครื่องกรองน้ำสักตัวดีไหมครับ ดีนะครับ ถ้าขายไม่ได้ทำไงครับ เก็บไว้ที่บ้านนะครับเพื่อให้ได้ 200,000 คะแนนแล้วก็ได้มา 40,000 บาทเดือนหน้าก็ทำอีกก็เลยไม่แปลกใจนะครับว่าธุรกิจเครือข่ายที่ผ่านมาบางคนต้องขายบ้านขายรถ ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับผมก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้ผมไม่ทำอย่างแน่นอนแต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าใน M-Star เนี่ยไม่มี2พฤติกรรมนี้นะครับใน M-Star เขาบอกว่าวันนี้ไม่มีการไต่บันไดและไม่มีการรักษา ยอดกลุ่มนะครับเขาบอกว่าทำเอ็มสตาร์เนี่ย 60% จ่ายตั้งแต่ต้นไม่ว่าคนใหม่คนเก่านะครับทำหน้าที่ของเราแค่รักษายอดส่วนตัวแค่เดือนละ900 บาท เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า900 บาทตรงนี้หลายๆคนสงสัยว่าทำไมต้องรักษายอดจริงๆแล้วมันเป็นเหตุผลทางธุรกิจเท่านั้นเองนะครับ900 บาทวันนี้ไม่มีเอ็มสตาร์ผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็ต้องจ่าย จริงไหมครับมีใครไม่แปรงฟันบ้างครับ ไม่มีใช่ไหมครับ ใช่ไหมฉะนั้นใน M Star เนี่ยทุกคนรักษาสิทธิ์ส่วนตัวก็คือเปลี่ยนที่ซื้อสินค้ามาซื้อใน M Star ขั้นต่ำแค่900 บาทและเอา 60% จ่ายคืนนะครับคนใหม่คนเก่าไม่สำคัญนะครับอยู่ที่จำนวนเครือข่ายที่จะเอามาคูณเท่านั้นเองเห็นไหมครับนะครับทีนี้นะครับเรามาดูนะครับในส่วนของบริษัทนะครับ บริษัท M Star เนี่ยก่อตั้งมาตอนปี 2549 นะครับ ด้วยคุณหมอลภาวัชรศรีโรจน์นะครับก็คือเป็นประธานผู้ก่อตั้งนะครับด้วยเขาเรียกว่าด้วยแนวคิดที่บอกว่าธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่สวยงามนะครับจริงและธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเราสามารถส่งมอบให้กับคนอื่นได้ด้วยนะครับเป็นธุรกิจเดียวไอ้ตัวนี้ผมก็มานั่งคิดเหมือนกันนะครับผมเคยอ่าน แนวคิดของคุณหมอนะครับเขาบอกว่า เราหนึ่งคนถ้าทำงานบริษัทนะครับตำแหน่ง CEO ก็มีเงินเดือนประมาณ 100,000 ถึง 200,000 บาทนะครับแต่เชื่อไหมครับว่า CEO 1 บริษัทเนี่ยจะมีได้สักกี่คนใช่ไหมครับมีแค่1คนตำแหน่งผู้อำนวยการก็ประมาณ 10,000 บาท ไอ้ 100,000 บาทนะครับลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าลูกน้องเรามีถึง500คนเนี่ย วันที่เราเกษียณอายุเนี่ยลูกน้องเรา500คนเนี่ยจะมีโอกาสได้คนละแสนไหม เพื่อนๆว่ามีโอกาสไหมครับ ไม่มีโอกาสนะครับเพราะระบบมันเป็นแบบนั้นนะครับมันไม่สามารถส่งมอบให้เท่ากับตัวเราได้แต่ใน M-Star เนี่ยแนวคิดเขาให้เครื่องมือไปทำนะครับฉะนั้นคนที่จะได้เงินแสนเท่าเราเนี่ยเขาก็มีโอกาสเท่าเราเหมือนกันหมดมันก็มีโอกาสส่งมอบให้กับหลายๆคนสำเร็จเหมือนเราใช่ไหมครับบริษัทเราเนี่ยเปิดที่เมืองไทยนะครับด้วยเงินสดล้วนๆนะครับและตอนนี้นะครับบริษัท M-Star นะครับเปิดที่ประเทศกัมพูชาประเทศญี่ปุ่นและก็ประเทศอเมริกานะครับเหตุผลที่ทำไมต้องเปิดที่ญี่ปุ่นนะครับผมก็คิดว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยถ้ามองในเรื่องของสินค้าเขาจะมองว่าญี่ปุ่นคืออย.โลก นะครับสินค้าถ้าเข้าญี่ปุ่นได้จะเข้าหลายๆประเทศได้โดยที่ไม่มีเงื่อนไขนะครับนี่มันเป็นวิสัยทัศน์ของเจ้าของบริษัทเขาคิดว่าถ้าสินค้าเข้าที่ญี่ปุ่นได้ย่อมเข้าที่อื่นได้ก็เป็นผลพิสูจน์ได้เห็นว่าวันนี้นะครับน้ำมันรำข้าวไปขายที่ญี่ปุ่น และก็สามารถไปขายที่อเมริกาได้ด้วยเห็นไหมครับ พอพูดถึงประเทศอเมริกานะครับคนอเมริกาเนี่ยเขามองว่าจะไม่ให้ชาติไหนไปเอาเปรียบผมก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเอ็มสตาร์เนี่ยเข้าไปที่อเมริกาได้เนี่ยแสดงว่าแผนธุรกิจที่เราใช้ในประเทศไทยกับที่อเมริกานี่เหมือนกันแสดงว่าแผนธุรกิจตัวนี้ต้องดีที่สุดในโลกได้เพราะคนอเมริกาไม่ยอมที่จะเอาคนไทยไปเอาเปรียบนะครับตอนนี้นะครับอเมริกาเปิดมา2 เดือนเพื่อนๆใช่ไหมครับว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยคนอเมริกาซื้อได้แค่คนละ2 ขวดเท่านั้นเอง เห็นไหมครับเพราะว่าคนอเมริกานะครับเขาไปบริโภคน้ำมันรำข้าวแล้วเกิดตัวอย่างก็คือคนที่เป็นอัมพฤกษ์สามารถลุกขึ้นเดินได้ ก็เลยมี Talk of the Town ก็คือมีกระแสที่จะสั่ง ออเดอร์จากน้ำมันรำข้าวและประเทศไทยเราส่งไปไม่ทัน เพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับบริษัท M-Star เนี่ยให้เปิดรหัสได้รหัสเดียวนะครับแล้วก็ทำได้ทั่วโลกมันหมายความว่าวันนี้นะครับเราอยู่ประเทศไทยนะครับคนอเมริกาจะทำธุรกิจนะครับต้องต่อสายกับคนไทยเท่านั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นกันทุกยอดบริโภคที่อเมริกาจะต้องวิ่งเข้าประเทศไทยจะดีไหมครับถ้าคนอเมริกาแปรงฟันแล้วก็เงินมาอยู่ที่ประเทศไทยดีไหมครับ สุดยอดครับเห็นไหมครับนะครับทีนี้เรามาดูนะครับสำนักงานใหญ่ของเราอยู่ที่สุขุมวิท 59 อันนี้ ก็มีคำถามตลอดเหมือนกันสำหรับตัวผมว่าทำไมต้องไปตั้งที่สุขุมวิท 59 ทั้งที่บางนาก็มีนะครับที่บางบัวทองก็มีทำไมไม่ไปตั้งนะครับเขามองว่าวันนี้นะครับ M-Star นะครับจะเป็นบริษัทที่สู่สากลหมายความว่าถ้าไปที่อเมริกาไปบอกเขาว่า Head Office อยู่ที่ไหนสำนักงานอยู่ที่ไหนเขาบอกว่าอยู่ ที่สุขุมวิทคนอเมริกาจะรู้จักเห็นไหมครับอันนี้มันเป็นแนวคิดทางวิสัยทัศน์ที่บอกว่าถ้าผู้บริหารคิดได้แบบนี้ เราเป็นหุ้นส่วน ของบริษัทอ่ะเรามั่นใจได้ใช่ไหมครับแล้วก็มีโรงงานนะครับโรงงานเนี่ยเปิดที่ อมตะนคร ก็มีคำถามอีกว่าทำไมไม่เปิดที่ไกลๆเพราะราคาที่ดินจะถูกนะครับเขามองว่าอมตะนครเนี่ยจะอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับเมื่อเครื่องบินคือบินขึ้นเนี่ยครับ คนอเมริกาจะเห็นรวงข้าวนะครับหลังคาเนี่ยทำเป็นรูปรวงข้าวนะครับคนอเมริกาเห็นว่านี่คือเอ็มสตาร์คนญี่ปุ่นจะเห็นว่านี่คือเอ็มสตาร์เห็นไหมครับด้วยวิสัยทัศน์ที่สุดยอดนะครับตรงนี้นะครับเอ็มสตาร์ไปอเมริกาเรียบร้อยนะครับอันนี้พิสูจน์ได้นะครับด้วยข้อมูลต่างๆที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับวันนี้นะครับในประเทศไทยมีบริษัทที่จดทะเบียนสคบถูกต้องเนี่ยไม่ต่ำกว่า500บริษัทแต่เชื่อไหมครับว่าไม่มีบริษัทไหนเลยที่สามารถไปเปิดที่อเมริกาได้ ฉะนั้น เพื่อนๆมั่นใจได้เลยนะครับว่าวันนี้เอ็มสตาร์เนี่ยไม่เกิน3ปีหรอกครับมันจะเป็นศัพท์สากล คำว่าเอ็มสตาร์เนี่ยจะถึงหูทุกๆคนทั้งโลกครับ เชื่อไหมครับ นะครับอันนี้มันเป็นความภาคภูมิใจนะครับผมก็เลยความรู้สึกว่าแค่เราเป็นคนไทยก็พอแล้วล่ะนะครับทีนี้เรามาดูนะครับในส่วนของ ข้อมูลทางเชิงธุรกิจนะครับก็คือว่าปี 49 เนี่ย มียอดธุรกิจแค่54ล้านบาทแต่มีคนที่ได้หลักแสนถึง8คนนะครับเรามาดูปี 53 นะครับยอดธุรกิจปีที่แล้วเนี่ย 4,901 ล้านบาทนะครับแต่ส่งผลนะครับให้คนที่มีรายได้เดือนละ 100,000 ขึ้นนะครับ461 คนนะครับ มีรายได้หลักล้าน 9 คนนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าดูยอดธุรกิจนี้จะอยู่อันดับ 3 ของเมืองไทยภายใน 5 ปีนะครับ แต่ที่น่าจะดูมากกว่ายอดธุรกิจเรามาดูว่าหุ้นส่วนธุรกิจเนี่ยสำเร็จได้มากขนาดไหนนะครับหุ้นส่วนธุรกิจเนี่ยสำเร็จได้ถึง 461 คนอันนี้เป็นพลิกประวัติศาสตร์นะครับในประเทศไทยยังไม่มีใครทำได้ขนาดนี้และคนที่ได้เงินล้านถึง 9 คนนะครับก็ยังไม่มีบริษัทไหนทำได้ขนาดนี้แสดงว่าแผนธุรกิจที่จะเกิดขึ้นในหลังจากนี้เนี่ยแสดงว่ามีการจ่ายคืนจริงไงครับ นะครับตรงนี้แล้วปี 55เนี่ยปี 54นะครับ เป้าหมายของบริษัทก็คือ 15,000 ล้านนะครับจะส่งผลให้นักธุรกิจนะหรือว่าหุ้นส่วนธุรกิจเนี่ยมีคนที่ได้หลักแสนเนี่ยประมาณ 2,400 คน เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าคนเหล่านั้นก็คือเรา ปรบมือให้ตัวเองได้เลยครับ นะครับ ปีที่ 6 ของบริษัทก็คือปีนี้เป้าหมายต้องเป็นที่ 1 ในประเทศไทยหมายความว่ายอดธุรกิจไม่ต่ำกว่า 1,500 ล้านบาท นะครับ ปี 55 เราจะติด 1 ใน 10 ของโลกนะครับ เป็นไปได้นะครับตรงนี้นะครับ นี่คือข้อเท็จจริงที่ผมเอามาพูดข้อมูลทั้งหมดนะครับถูกเปิดเผยในเว็บไซต์ของ M-Star หรือว่าเว็บไซต์ทั่วๆไปนะครับตรงนี้ดูได้ ตรงนี้จะถามว่า เราจะเป็นคนพิสูจน์หรือว่ารอดูคนอื่นพิสูจน์ครับ พิสูจน์นะครับปรบมือให้ตัวเองได้เลยครับ นะครับด้วยทีมงานนะครับ ด้วยทีมงานที่มีระบบรองรับนะครับ ทีม Together Group และก็ทีม Together Plus นะครับตรงนี้นะครับ เราทำธุรกิจด้วยระบบที่ถูกต้องอย่างคุณประจบตะกี้นะครับไม่มีความรู้นะครับเปิดคอมพิวเตอร์ยังไม่เป็นเลยแต่ใช้ระบบก็คือนำพาผู้คนนะครับส่งมอบความสำเร็จให้กับผู้คนก็คือเอาคนเข้ามาเรียนรู้พร้อมๆกันแบบนี้นะครับก็ส่งผลให้ธุรกิจสำเร็จได้นะครับทีนี้ สำหรับผมและนี่ก็ช่วง ของเปิดภาพธุรกิจก็หมดเวลานะครับหลังจากนี้นะครับจะเป็นส่วนของ สินค้านะครับถ้าธุรกิจ ที่ชื่อว่า M-Star ไม่ได้ขายของเนี่ยสินค้าถ้าไม่ดี บริษัทไม่สามารถอยู่ได้ถึง 5 ปีนะครับเพราะว่ามีบริโภคซ้ำมีสินค้าแค่100 กว่ารายการแต่ยอดธุรกิจกว่า 4,901 ล้านบาทยอดเขาเรียกว่าจำนวนต่อหน่วยของสินค้าใน M-Star เนี่ยไม่เกิน 4,400 บาทต่อ 1 ชิ้นฉะนั้นไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับว่า ยอดธุรกิจแค่ 4,000 กว่าล้านนะครับ กับการซื้อซ้ำแค่100 กว่ารายการเนี่ยถ้านำไปหารแล้วเพื่อนๆเชื่อไหมครับนับจำนวนไม่ถูกนะครับฉะนั้นผมเชื่อนะครับวันนี้ผมทำได้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้เหมือนกันงั้นพบกันที่ความสำเร็จนะครับสวัสดีครับ
สุดยอดมากๆนะครับขอบคุณคุณคมสันชูจำเปลี่ยนนะครับว่าที่ Beauty Star ในเวลาไม่เกิน2 เดือนนี้แน่นอน